อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ พบกับพี่อั๋นอาทิชาผู้จัดการตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรี เราเจอกันครั้งใดนะคะ เราก็จะพบกับอาหารอร่อยๆนะคะ ที่ตลาดนัดของเรา วันนี้จะเป็นร้านดีร้านเด็ดร้านไหนนะคะ เดี๋ยวพี่อั๋นจะพามาค่ะอ่าเดี๋ยวให้เจ้าของร้านนะคะครูซ่านะคะ แนะนำค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บนะครับ ก็อยู่ที่บิ๊กซีมาเนี่ยนะประมาณสิบปีแล้วครับ ครับ
อ่าเราอาจจะเห็นครูซ่าในลุคใหม่นะคะ เพราะโอ้โหครูซ่านั่น diet ได้ผอมมากเลยอ่ะครูซ่า
ครับครับ
signature ของร้านเลยค่ะ แนะนำได้เลยค่ะ
ครับก็ร้านครูซ่านะครับ ก็ขายหมูกรอบนะครับ แน่นอนครับ หมูกรอบของเรานะครับ มันน้อยนะครับนะมันน้อยๆเนื้อเยอะนะครับ แล้วก็นะกรอบๆเลยนะครับนะกรอบกรอบทุกชิ้นนะครับ แล้วก็นะครับก็จะทานเป็นบะหมี่นะครับบะหมี่หยกนะครับ ก็จะใส่นะครับ หมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็ไข่ต้มนะครับครึ่งฟองนะครับห้าสิบบาทครับ แล้วก็จะมีนะครับมีบะหมี่เหลืองครับนะครับ แล้วก็มีข้าวครับ ข้าวจะเป็นหน้ารวมก็จะมีหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงไข่ต้มนะครับ แล้วก็จะมีข้าวหมูกรอบครับ ราดนะครับ แล้วก็จะราดกับซอสหมูแดงนะครับ เด็กทานได้ครับ ไม่เผ็ดนะครับ ทานได้แน่นอนครับครับ
อ่าได้ข่าวว่าครูซ่าก็เปิดอยู่หลายสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ามีมีอะไรบ้างคะเผื่อ เอฟ ซี ตามไปนอกจากที่นี่
อ๋อ ก็ ถ้าเป็นที่สาขาไผ่ขวางนะครับ อยู่ตรงข้างโลตัสจะเลยตลาดเบืองเนอร์มาครับ ประมาณสักสองร้อยเมตรครับ ก็จะเป็นศูนย์อาหารอยู่หน้าสุขมากอพาร์ตเมนต์ครับ ติดริมถนนเลยครับ
อ๋อ
ครับ ตรงนั้นจะเป็นแบบ อ่าครบวงจรเลยครับ มีอาหารป่า
อ๋อ
นะครับ มีหมูป่า มีเนื้อ
ที่เลย
มีกบ มีปลาไหล แล้วก็เมนูหมูกรอบเรายังมีเหมือนเดิมครับ ผัดชาคั่วพริกเกลือ ทอดกระเทียมนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นครับ ก็ราคาย่อมเยาเช่นเดียวกันครับ
ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีนะคะ
ไว้
อาหารตามสั่งที่ครูซ่าแบบมาทำทำไม่ทานอย่างสาขาโน้นมามาให้เราลองชิมที่สาขานี้และด้วยความสะดวกนะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้ทานนะคะ
ครับ ครับ
เห็นไหมคะว่ามาบิ๊กซีเราได้ทานอาหารราคาย่อมเยา ห้าสิบบาทอิ่มล้นเลยนะคะ
ครับแล้ว
วันนี้อ่าต่อต่อได้เลยค่ะ
แล้วก็อันนี้อันนี้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะครับ
จ้ะ
อ่าปริมาณนะครับ ก็เท่าเดิมไม่ได้น้อยลงนะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกเวลาตอนเราใช้กล่องอันเก่านะเวลากินแล้วรู้สึกว่าหกเลอะเทอะครับ
อ่า โอ้ใช่
แล้วก็
ดีเลยค่ะ
อันเนี้ยคือใส่ปุ๊บแล้วเขาได้เลย แล้วก็ฝาปิดมิดชิด แล้วก็สามารถใส่ไมโครเวฟได้ด้วย
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ครับอันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าจะซื้อไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยทาน ก็แช่ตู้เย็นแล้วก็ใส่ไมโครเวฟได้เลยครับผมอำนวยความสะดวกราคาเดิมครับเป็นแพ็กเกจแต่ราคาเดิม
น้องขายแล้วก็เก็บแบบเป็นการถนอมอาหารด้วยดีนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูซ่านะคะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เห็นไหมคะบิ๊กซีมีแต่ของอร่อยราคาย่อมเยาใน อี พี หน้านะคะพี่อาจจะแนะนำร้านไหนนะคะยังไงช่วยติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณครูซ่านะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ